สวัสดีครับร้าน B_racing นะครับ อยู่นนทบุรีซอยเรวดี 63 ครับ อ่ะ วันเนี้ยมาถามเพื่อนๆกันว่าจะแก้ปัญหากันอย่างไรนะฮะส่วนร้าน B_racing เราไม่แก้ครับเราเน้นเปลี่ยน เราไม่เอาปัญหาความยากลำบากมาให้เราฮะเราให้ไปลำบากลูกค้าแทนฮะ อ่ะถามว่ายากลำบากอะไรนักหนาก็วันนี้มาดูกันวันนี้ครับ ผมก็เคย โอเคเดี๋ยวสักครู่ อันนี้คือวัน ปกติแล้วเนี่ยเราจะใส่กันคาบูเขาเรียกว่าอะไรนะแดดนะแดดผมเคยใส่อยู่แดดเคยใส่อยู่อันนี้เป็นคาบูเอ็นโปครับเอ็นโป เอ็นโปเนี่ย ทำไมอ่ะมันเป็นยังไงมันไม่ดีตรงไหนเนี่ยมันไม่ใช่มันไม่ดีครับมันดีเลยนะครับมันเอ็นโปก็ดีเหมือนกันจะแท้จะเทียมไม่รู้ก็ใช้กับรถป๊อปได้หมดครับแต่ปัญหาคือเขาไม่มีที่จูนครับ เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมไม่มีที่จูน จะหยิบไฟฉายไปด้วย ไม่มีที่จูนครับ เพราะที่จูนเขาอยู่อีกฝั่งหนึ่งครับ นี่ครับ เห็นไหม ไอ้เหลืองๆอ่ะคือจูนตั้งรอบเดินเบานะครับ ทองเหลืองตรงนี้ คือจูนอากาศ ปัญหาคือ จะจูนยังไง เนี่ยครับ จูนยังไงครับ เนี่ยระยะที่มองกันไปเนี่ยคือ ทั้งโช้คทั้งล้อเลยก็หลายคนบอกว่าเอ้ยก็ถอดคาบูมาจูนก่อนสิอะไรเงี้ยโอ้ยคือ รถแต่ละคันมันไม่เหมือนกันนะครับฮะ การจูนก็ไม่เหมือนกันผมเนี่ยทำไม่ได้แน่นอนเพราะผมก็ลำพังจูนกับรถยังจะไม่ค่อยรอดเลยครับฮะจะให้มาจูนกับข้างนอกแล้วมาใส่ข้างในแล้วก็ไม่ใช่ก็ออกไขออกไปไปตั้งใหม่แล้วมาบิดเร่งใหม่เงี้ยโอ้โหแล้วเมื่อไหร่มันจะเสร็จมันไม่มีทางครับมันยากลำบากครับ ก็เลยเดี๋ยวนะ ก็เลยต้องแจ้งลูกค้าไปว่าขอเปลี่ยนคาบูครับ คาบูที่จะเปลี่ยนก็เป็นอย่างเงี้ยครับเนี่ยเป็นคาบูเคเหลี่ยม ทำไมรถป๊อปชอบใส่คาบูเคเหลี่ยมมันดีกว่าเอ็นโปยังไงมันอะไรยังไงจริงๆแล้วความสามารถมันก็ พอๆกันนะครับ ถ้าไล่คนไล่ได้ก็ไล่ได้เหมือนกันแต่ปัญหาคือคาบูเคเหลี่ยมมันจูนง่ายกว่าเห็นไหมเนี่ยพอใส่ปั๊บ ตั้งหมุนทางนี้ได้เลยคือพูดง่ายว่ารอบคุณเบารอบคุณต่ำคุณสามารถเอามือหมุนได้เลยฮะแล้วก็อันเนี้ยอากาศก็จูนได้ขี่ไปจูนไปหรือจะตั้งล้อลงล้อลอยมันจูนมันก็สะดวกกว่าอย่างเงี้ย เอ็นโป ไม่เหมาะกับรถป๊อปครับแค่นั้นเอง ใครจะบอกว่า ทำได้จูนได้ก็ไปทำกันครับที่นี่ไม่ทำครับที่นี่บอกลูกค้าว่าเปลี่ยนเท่านั้นครับถ้าไม่เปลี่ยนก็ไม่ทำให้ครับเพราะทำไม่เป็นเหมือนกัน จะมาถอดล้อทีเอาไขควง ไปแหย่ทีมันแหย่ไม่ถึงครับเนี่ยครับ มันแหย่ไม่ได้มันติด แหย่ไม่ได้พูดง่ายว่าไม่ work ครับ ก็เพื่อนๆมี ใครเคยเจอปัญหานี้บ้างใครมีแนวคิดยังไงก็ลองกันดูลองมาเสนอกันได้ดูแต่ผมบอกลูกค้าไปแล้วว่าเปลี่ยนดีกว่าครับ คาบูไม่ใช่ว่าไม่ดีครับ อาจจะดีก็ได้แต่ว่าเราก็ยังไม่ได้นี่อะไรครับ ส่วนอันนี้เป็นน้ำมันถังบนก็ไม่ค่อยถูกใจเจ้าของร้านครับแต่ลูกค้าอยากให้ลองก่อนก็ลองครับไม่มีปัญหาอะไรครับ อนาคตน้ำมันท่วมน้ำมันอะไรก็ค่อยว่าอีกทีหนึ่งประมาณนี้ครับ โอเคก็ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผม รถเป็นโปรไม่เหมาะกับรถป๊อปครับ เคเหลี่ยม เหมาะกว่าเคเหลี่ยมอะไรก็แล้วแต่ไปซื้อเอาตามสะดวกประมาณนี้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ